เราซื้อตั๋วรายปีราคาเพียง 999 บาทเอง สำหรับเด็กที่มีส่วนสูงไม่ถึง 100 เซนติเมตรเข้าฟรีนะจ๊ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตารางเวลานะครับสำหรับคนที่ต้องการผู้แนะนำพิเศษนะครับ
หมดยัง ต่อคิวเหรอ
จุดแรกนะครับที่เราเข้ามาก็คือโซนนกแก้วนะครับ ก็อยู่ทางเข้าพอดีเลยตรงเนี้ยเราก็จะต้องเดินไปหน่อย ส่วนเจ้าเด็กน้อยนี่นะครับสำหรับใครที่มีลูกเล็ก ก็เขาก็จะยังไม่ได้สนใจรอบข้างเท่าไหร่ แล้วทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุด center ที่เราต้องเดินไปซ้ายไปขวา แล้วก็ในส่วนของแผนที่นะครับ ก็แนะนำว่าเราควรที่จะศึกษาให้มันดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าระยะทางเดินไกลมากนะครับ
ก็เราเลือกมาทางซ้ายก่อนนะครับ ไปดูโซนที่เป็น ช้างก่อนนะครับ ตามแผนที่เลยนะครับ เพราะว่าตามช่วงเวลาถ้าเลี้ยวขวาเนี่ย ก็จะไปดูปลาโลมาเนี่ย มันยังไม่ถึงเวลาเรามาถึงประมาณเที่ยง ก็มาโซนจระเข้โซนม้า ซ้ายก่อนไกลสุด แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตอน 3:30ให้ทันเวลาของการโชว์ปลาโลมาเนาะ
เมื่อเดินตามทางนะครับ เราก็จะเจอลานจัดกิจกรรมช่วงวันสงกรานต์หรือตามเทศกาลที่เกิดขึ้น เขาก็จัดมาดีน่าสนใจนะครับ แล้วก็ ให้อาหารสัตว์ก็ต้องซื้อให้ตามที่ ทุกคนเห็นตามคลิปวิดีโอ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นศาลาชมจระเข้นะครับก็
ศาลาชมจระเข้จะดูจระเข้นะ เข้
ถ้าใครอยากจะพาลูกพาหลานมาชมพี่จระเข้แบบนี้ก็ได้ครับ ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยอยู่นะครับนอนแอ้งแม้งกันเลยทีเดียวนะครับ ทีเนี้ยอย่างที่บอกเราจะเดินมาเรื่อยๆ
ตรงกลางก็จะมี
ก็จะเจอเมื่อกี้เจอม้าใช่ไหม อันนี้ก็จะเจอซุ้มที่
โอ้ยสิงโตตัวน้อย
มีเจ้าเสือน้อยเห็นไหมเจ้าเสือน้อยตัวน้อยๆเนี่ยฮะ
เมียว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 
สามารถจับเล่นได้ถ่ายรูปเล่นได้แต่
เมียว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 
มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ
สิงโตตัวน้อยน่ะ โอ้เสียงคู่ด้วย หิวน่ะ อ๋อ เจ้าหน้าที่กำลังเปลี่ยนตัวน้อย มันกัดด้วย
จุดถัดมานะครับก็จะเป็นโซนของน้องวัวทะเลนะครับ
ว้าย เดินเข้าไปดูกัน คนเยอะมาก มีเต็มไปหมดเลย เด็กๆเยอะมาก
ตรงนี้ก็มี จุดบริการพวกน้ำดื่มแล้วก็ไอติมราคาก็ตามนี้เลยจ้า
เราก็มา Jungle Walk อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอเค โอ้โหคนเยอะจังเลย ของกินเพียบ แต่ราคาน่าจะ ใช้ได้ ไปดูราคาหน่อยซิ155 145คือต่ำสุด ไม่100 บาท แล้วก็ เฟรนช์ฟราย85 บาท soft drink 30 บาท นะครับ แล้วก็ น้ำเปล่า 20 บาท สิงมีด้วย ขายตอนนี้ ขายที่นี่ เมาแล้วจะลงท้องเสือไหมเนี่ย
หลังจากจบเรื่องของกินเนาะ เราเดินเข้าไปเนี่ยซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโซนของนกขวาเนี่ยก็จะเป็นโซนของ พี่เสือนะครับ และสำหรับโซนพี่เสือนะครับดูจากกรงเหล็กเนาะแล้วก็ราวตรงนี้มีเว้นระยะ ไม่ต้องห่วงฮะไม่กัดมือน้องๆแน่นอนปลอดภัย 100% ครับ
โซนนกอีกแล้ว นก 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 จับมือกัน จับมือกัน จับมือกัน
อย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมนะครับเพราะว่าการเดินแบบนี้อากาศค่อนข้างร้อนก็มีพัดลมให้เจ้าตัวน้อยนิดนึงนะครับ
มา มามา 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 <laughs> นี่คืออะไรนกเหมือนเดิม แต่นกสีแดง
ในโซนของน้องลิงเนี่ยเราก็จะดูกันไกลกว่าพี่เสือนิดนึง เพราะว่านะครับ มือน้องลิงเขายาวมากๆครับ
อ๋อโซนจิงโจ้ โอ้ยโอ้ยกระโดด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 
อ๋อตรงเนี้ยที่เห็นมีรถถังอ่ะไม่ได้ไปรบกับใครนะครับ เป็นการแสดงโชว์พิเศษนะครับสำหรับเด็กๆที่สนใจ ความท้าทายความตื่นเต้นเนาะแล้วก็ของผมเนี่ยไม่ได้พาลูกเข้าไปดู เพราะว่ายังเล็กอยู่ยังกลัวเสียงระเบิดตุ้มตามนู่นนี่นั่นนะครับ
บ่าย 2:30 นะครับตัวต่อไป แตงช้าง ช้างลูกช้าง ช้างช้างตับแป้งช้าง
น้องช้างนะครับ เราสามารถที่จะซื้ออาหารให้น้องช้างเขากินได้นะครับ ก็สนับสนุน ทางสวนสัตว์กันไปเนาะ
กลัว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  สิงโตทะเล
น้องน่ารักมากนะครับ เชื่องแล้วก็แบบว่าเล่นกับคนที่มาเยี่ยมชมด้วยนะครับ ถึงจะไม่ใช่ช่วงแสดงกิจกรรมก็ตาม
มากที่สุดในโลกเลยนะ ตั้ง200ตัวนะ นี่ที่จอดรถเข็นด้วย ขอให้จอดตรงเนี้ย ค่าเลี้ยง ยีราฟ เซฟ เซฟไหวไหมครับ เฮ้ยยีราฟตาแป๋วเลย ไหวไหมลูก ยีราฟตัวใหญ่ ให้เขาหน่อยเขาหน่อย
ในโซนนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ให้อาหารสัตว์นะครับ โซนยีราฟฮอตมากใน IG ใน TikTok ลงกันใหญ่เลย แต่วันที่ผมมาเนี่ยดูดิคนเยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้จะหามุมถ่ายตรงไหนเลย ถ่ายวิดีโอได้ก็บุญแล้วนะครับ
ก็หลังจากที่เราเดินชมข้างใน โซนเนี่ยที่ไปดูช้างดูเสือดูนกอ่ะ ตรงเนี้ยก่อนเข้าเนี่ย ถ้าหิวกินไปเลยนะ เพราะว่ามันมีจุดเดียวที่มีขายเบอร์เกอร์นะครับ แล้วราคาก็ ใกล้เคียงกับแมคโดนัลล์เลยนะครับหรือเบอร์เกอร์คิงนะครับ หลักๆก็อยู่ประมาณ 135 ถึง 200 บาทนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นเซ็ต มีเฟรนช์ฟรายก็อยู่ที่ 265 บาท มีน้ำให้ด้วย หรือเปล่า มีน้ำให้ด้วยนะครับ นี่ ต้องลอง เดี๋ยวไปดู ปลาวาฬกันขอกินข้าวก่อน
ไม่ได้ใส่โซดาด้วย
นี่ไม่มีหมูนะ มีแต่ไก่กับเนื้อ ไม่มีไม่เขียน
ไม่มีหมู
ไม่มีหมู
หลังจากที่เดินวนข้างในประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไม่ได้แวะกิจกรรมอะไรเลย ก็ขอแวะนิดนึงก็คือโซนของเจ้าปลาโลมานะครับ โซนนี้เนี่ยก็จะมีโซนจอดรถเข็นให้นะครับ แล้วก็เป็นโซนที่ฮิตมากคนเยอะมาก อ้าว เจ้าตัวเล็กหลับซะและนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปปลุก ตรงปลาโลมานะครับ
คนเพียบเลย
บริเวณที่นั่งเนี่ยครับ แนะนำว่าให้รีบมาก่อนเพื่อจองมุมที่ คิดว่า เหมาะสมสำหรับตัวเอง ส่วนเจ้านี่ก็รับต่อไปนะครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อน้ำกินซื้อมาจากข้างนอกฮะ ในนี้แพงมาก
ช่วงแรกเป็นโลมาพันธุ์ใหญ่เลย
พันเล็กก่อน
เอาพันธุ์เล็กก่อนใช่ไหม
โลมาพันปากขวดสายพันธุ์เล็กค่ะ
ครับผม แล้วก็ช่วงที่สองเป็นโลมาปากขวดสายพันธุ์
อ่านนะคะ
นี่คือ Rocket Show นะครับนี่มากลับมากับแบบอควาแมนฮะ เอาขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
และหลายท่านคิดว่าเอ๊ะหมดแล้วเหรอยังนะท่านผู้ชมครับ เรายังมีอีกทีนี้การที่จะ control นะฮะหรือว่าการที่จะไปอยู่กับเขาใกล้ๆเนี่ย
ใช่
มันต้องใช้ skill
มี skill ด้วย ขั้นไหนคะ ขั้นเทพ
ขั้นเทพเลยแล้วกันมาดูครับท่านผู้ชมฮะพร้อมแล้ว one two three นี่ ในรอบ 20 ปีครับผม
ไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมเพรียงมากๆเลยเก็บภาพรอยยิ้มเก็บภาพความประทับใจกันแบบต่อเนื่องหลังจบการแสดงค่ะท่านผู้ชม
วันนี้ใครที่ถ่ายภาพนี้ไว้นะฮะเก็บไว้ให้ดีนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นแค่2ตัวโอ้วันนี้สุดยอดมาก
น่ารักมากน่ารักมาก
หลังจากที่ชมปลาโลมาไปแล้วเนี่ยก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับยังไงก็ลองมาเที่ยวกันดูผมอาจจะพามาได้ไม่ครบเนื่องจาก จุด แสดงกิจกรรมมันเยอะมากแล้วผมมาช่วงเวลาที่มันไม่พอดีที่จะเข้าไปดูเนาะแล้วลูกของผมค่อนข้างเล็กนะครับเขาก็จะไม่ได้โฟกัสกับตรงนี้เท่าไหร่ผมว่าการพาเด็กมาเนี่ยมองว่าน่าจะมาสักประมาณ 3-4 ขวบขึ้นไปเอาพอรู้เรื่องดีกว่าไม่งั้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ประมาณหนึ่งแล้วเขาไม่มีเวลาเขาไม่โฟกัสเรื่องของสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวนะครับยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง Nat Thailand แล้วก็ เพจ Nat Thailand ให้ด้วยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ